สวัสดีเช้าวันพฤหัส ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด วันแม่แห่งชาตินะครับ ถ้าใครที่ อยากจะบอกรักแม่หรืออยากจะกล่าว คำขอบคุณแม่ตลอดเวลาที่แม่ดูแลเรามาจนเติบโตและ ได้มาทำการทำงานหรือมีหน้ามีตาในสังคมตราบเท่าทุกวันนี้ก็ทำเถอะครับไม่ต้องอายนะครับ ไม่ต้องมีอะไรสูงค่ามากมาย แม่ต้องการคำตอบแค่คำว่า ผมรักแม่นะ หนูรักแม่นะ ฉันรักแม่นะ แค่นั้นเองนะครับและผมจะเป็นคนดีฉันจะเป็นคนดีหนูจะเป็นคนดีสำหรับแม่ เท่านี้ แม่ก็ภูมิใจและตื้นตันใจที่สุดแล้วขอให้เราทำได้ดังคำที่เราพูดนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมคำว่ารักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้มากๆที่สุดเท่าที่จะดูแลได้นะครับก็คือการออกกำลังกายและการทานอาหารที่มีประโยชน์ในแต่ละวันนั่นเองนะครับเวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดสี่สิบห้า นาทีโดยประมาณครับ ในส่วนตัวผมนะครับการเล่นลูกกลิ้งนะครับการเล่นลูกกลิ้ง ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ตอบโจทย์ให้ผม ได้มากเป็นอย่างยิ่งนะครับในการเปลี่ยนแปลงของสรีระร่างกายของผมนะครับจากที่น้ำหนัก เก้าสิบ กิโลนะครับผ่านไปสามเดือนควบคุมอาหารร่วมด้วยนะครับทานอาหารหนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็นนะครับและอาหารที่ทานนั้นเน้นปลาผักไข่ผักสำคัญมากทานให้เยอะๆนะครับทานให้เยอะๆนะครับปลาส่วนหนึ่งนะครับเนื้อหมูเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนี่ยละซะก่อนนะครับทานให้น้อยหน่อยหนักไปทางผักเยอะๆหน่อยนะครับให้ระบบขับถ่ายเราดีทุกอย่างก็จะดีและออกกำลังกายร่วมด้วยสามเดือนผ่านไปน้ำหนักเหลือหกสิบกิโลนะครับเหลือหกสิบกิโลทุกวันนี้เล่นลูกกลิ้งผ่านมาเก้าเดือนสิบเดือนเดือนนี้คือเดือนที่สิบนะครับเดือนสิงหาคมสิ้นเดือนนี้ก็สิบเดือนนะครับ น้ำหนักเหลือห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า สองตัวเลขนี้คงที่นะครับฉะนั้นแล้วอ่ะ เริ่มครับ ท่าเบสิกสำคัญยิ่งนะครับถึงแม้ว่าเราจะเก่งขนาดไหนเล่นท่ายืนได้แล้วก็อย่าลืมท่าเบสิกครับ ทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่ร่างกายเราบอกว่าไหว ทำเท่าที่เราเหนื่อยขอให้เราขยันทำอย่างสม่ำเสมอนั่นคือคติในส่วนตัวผมครับอ่ะเริ่มครับเท่าที่เวลามีในสามนาทีนี้ครับ ลงไม่สุดไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ขยันทำทุกวัน ทำอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายเราจะบอกตัวเรา ได้ดีที่สุดว่า เราทำได้แค่ไหน ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า เราขยันทำ ทำอย่างสม่ำเสมอ เราต้องทำได้ดี เราต้องทำได้เยอะ ทำหลายๆยกนะครับ แล้วเราก็จะมีความแข็งแกร่ง สบายเนื้อสบายตัว นะครับ ร่างกายจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีนะครับ หุ่นจะสวย ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ